สวัสดีครับกลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เรามาเรียนรู้ถึงเทคนิคในการ แทรกรูปเข้ามาในเซลล์ของ Microsoft Excel โดยที่ว่ารูปที่แทรกเข้ามาสามารถที่จะปรับตามความสูง นะครับ อย่างเช่นนี้ผมปรับขนาดความสูงของเซลล์เนี่ยรวมถึงความกว้างได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นนี้ผมปรับความกว้างของเซลล์ ปรับความสูงลองดูรูปตรงนี้นะครับ ตรงที่4นะครับลองมาดูว่าพวกนี้นะครับเราทำกันยังไงนะครับ รวมถึงเทคนิคในการเอารูปเข้ามาแล้วก็เอาชื่อไฟล์เข้ามาด้วยนะครับ ลองมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมสร้างชีตขึ้นมาหนึ่งชีตตรงนี้นะฮะ แล้วก็รูปอันนี้ผมจะสมมุติว่าผมเอารูปมาจากตัวเครื่องผมนะครับก็อยู่ใน ตัว Picture เนี่ยรวมถึงจะเอารูปมาจากตัวอินเทอร์เน็ตหรือทางออนไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูทีละตัวอย่างนะ เริ่มต้นมานะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าผมใช้ตัว Office Microsoft ไอตัว Excel ผมเวอร์ชันอะไรนะครับ ผมก็มาที่เนี่ย Account ตรงนี้ อันนี้เป็น Microsoft 365 เวอร์ชัน2403 นะครับ นะ แล้วผมก็มาที่ Insert ตรงนี้ แล้วก็มาที่ Picture ตรง Picture เนี่ย Place in cell ก็คือให้รูปอยู่ภายในกรอบขอบเขตของตัวเซลล์นะครับ อันนี้ เนี่ยเราก็เลือกตรงนี้ in cell นะครับ แล้วก็ มีให้เลือกว่าจะเอามาจากตัวเครื่องเราจากมือถือ stock image หรือออนไลน์ อันนี้ผมเอามาจาก device ให้ดูก่อนนะครับ this device ก็คือเครื่องเรานั่นเอง สมมติว่าผมเอามาจากเนี่ยผมมีโฟลเดอร์ movie ตรงนี้อยู่นะครับ แล้วตอนที่เราเอาเข้ามานะครับ มันจะเรียงลำดับตามในนี้ของผมให้เรียงตามชื่ออยู่ใช่ไหมครับ คือถ้าเกิดเราต้องการเรียงด้วยวิธีอื่นนะครับ อย่างเช่น ชื่อจากมากไปน้อยน้อยไปมากเนี่ยเราก็ ทำได้นะครับ ก็คือถ้าง่ายแล้วก็มาคลิกตรงนี้แล้วบอกว่าเอาเป็น detail แบบนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเราสามารถเรียงตามชื่อ เรียงตามวัน เรียงตามประเภทไฟล์ เรียงตามไซส์ก็ได้ แล้วเดี๋ยวตอนเข้าไปมันจะเข้าตามลำดับที่ ถูกเรียงอยู่ในตัว File Explorer สมมติว่าผมเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ เรียงตามขนาดเนี่ยเดี๋ยว Poor Things Killers of the Flower Moon เนี่ย แล้วเราก็เลือกนะครับ จะเลือกบางส่วนหรือเลือกทั้งหมดก็ได้ อันนี้ ผมจงใจเลือกแค่ 5 อันนะครับ ไม่ได้เลือกทั้งหมดเนี่ยให้ดู insert เข้าไป เห็นไหมครับ เราก็ได้รูปเนี่ยใส่ เข้ามานะฮะแล้วพอใส่เข้ามานะครับบอกแล้วรูปพวกนี้เนี่ยมันจะมีขนาดนะครับอยู่ในกรอบของเซลล์เพราะฉะนั้นอย่างเช่นณตอนนี้เนี่ย แถวที่3ถึง7เนี่ยค่อนข้างความสูงไม่เยอะเนี่ยผมก็มาคลิกนะครับที่ แถวที่ต้องการแล้วก็กดปุ่ม Shift แล้วก็มาคลิกแถวสุดท้ายเนี่ยแล้วผมก็สามารถลากเพิ่มความสูงของเซลล์เห็นไหมครับรูปก็จะใหญ่ รูปก็จะใหญ่ขึ้นตามที่ผมลากนะครับเนี่ย นะฮะ หรือว่าพอความสูงตันละ เราก็สามารถบอกว่าถ้าต้องการรูปใหญ่เราก็เอาทางคอลัมน์คอลัมน์ก็เนี่ยทำแบบนี้เห็นไหมครับ เราก็จะได้เนี่ย รูปเนี่ย ที่อยู่ตามขนาดของที่เราต้องการเลยนะครับ เป็นแบบนี้ หรือว่าผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมเอาแบบ in cell จะเอาจากตัว stock image ก็ได้นะครับ stock image เนี่ยเราก็เลือกเลยสมมุติว่าผมเลือกเอาสัก 3 รูปนี้แล้วกัน เราจะค้นหาอันไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอาแบบง่ายๆก็ insert เข้าไป เห็นไหมครับ มันก็ใส่เข้ามาแล้วตรงนี้เราก็บอกว่าเอาขยายหน่อยเราก็จะได้รูปเห็นไหมครับ อยู่ในนี้ คราวนี้มาดูเทคนิคเล็กน้อย สมมุติว่ารูปตรงนี้ผมอยากแทนที่จะให้อยู่คอลัมน์เดียวให้มาอยู่เป็น 1 แถวหลายๆ คอลัมน์ อันนี้ก็ให้มองว่ารูปเป็นเหมือนเซลล์ธรรมดา ผมก็เลือกไว้นะครับ กด Ctrl C แล้วสมมุติว่าผมต้องการมาวางแถวตรงนี้ ก็มาที่ Home เรามาที่ตรงนี้ Place ตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่ Special ตรงนี้ แล้วก็บอก Transpose ก็เหมือน Transpose เซลล์ธรรมดาเลยสลับแถวกับคอลัมน์นะฮะ เห็นไหมครับ เราก็จะได้แบบนี้ออกมานะฮะแล้วคราวนี้อีกอันหนึ่งที่ผมมักใช้นะครับ สมมุติว่ารูปพวกนี้เป็นตัว นิสิตผมแล้วกันนะครับ ว่าผมเก็บ มีชื่อมีตัวรูปเพื่อจะเห็นชัดๆเนี่ย สมมุติว่าอันนี้นะครับ ผมเรียงข้อมูลตาม อันนี้สมมุติว่าตรงชื่อไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมสามารถดึงชื่อไฟล์พวกนี้มาอยู่ใน Excel ด้วยก็ได้นะครับ นอกจากรูปเนี่ย สมมุติชื่อไฟล์จะเป็นรหัสนิสิตหรือเป็นชื่อนิสิตเราจะได้เอามาให้เหมือนกับรูปเราก็มาที่ตรงนี้นะครับ insert แล้วก็ picture เนี่ย แล้วเราก็เลือก this device แล้วตรงนี้นะครับเราสามารถเรียงลำดับได้สมมุติว่าอันนี้ผมเรียงตามชื่อไฟล์นะครับก็มาคลิก name เนี่ยแล้วสมมุติว่าอันนี้ผมเอาหมดเลยก็คลุมไว้ให้หมด กด insert เข้าไปเราก็จะได้รูปพวกนี้ก็คือเรียงตามชื่อไฟล์ให้ดู รูปใหญ่ขึ้นหน่อย สมมุติว่าผมจะเอาชื่อไฟล์มาอยู่ข้างๆด้วยทำยังไงนะครับ ผมก็กลับมาที่ Windows Explorer เนี่ย ตรงนี้มันเรียงตามแบบ A ถึง Z อยู่แล้ว อันนี้เป็นเรียงแบบที่ผมต้องการ เช่น American Fiction เห็นไหมครับ ตัว Barbie แบบนี้นะผมเลือกไว้อันนี้เป็น Windows 11 นะครับ ก็คลิกขวา แล้วเราก็เลือกตรงนี้ copy as path ตรงนี้ copy ไปแล้วเราก็มาที่ข้างๆตรงนี้กด Ctrl V ได้เลย มันก็จะเอาชื่อนะครับ เรียงมาให้นะครับ แล้วคราวนี้สมมุติว่าผมต้องการตัดส่วนหน้าทิ้ง ผมรู้ว่าโฟลเดอร์ทั้งหมดเนี่ย มันมีชื่อแบบนี้นะครับ เราก็ทำได้หลายวิธีเลย เราจะเขียนเป็นสูตร หรือว่าใช้ Find and Replace ธรรมดาก็ได้ อย่างเช่นอันนี้ถ้าแบบง่ายๆ ผมก็ใช้ Find and Replace เพื่อตัดส่วนเนี่ย ที่เป็นตัว path ตรงนี้ออกนะครับ เลือกไว้ แล้วก็กด Ctrl H นะครับ H Holland เนี่ย มันก็เข้ามาที่ Find and Replace กด Ctrl V ค้นหาตัวนี้แล้วก็ replace ด้วยตัวว่างๆ บอก replace all เห็นไหมครับ เราก็จะเหลือแค่นี้ และอย่างเช่นถ้า .jpeg ไม่เอาด้วยนะครับ เราก็บอกว่าค้นหา .jpeg นะมันก็คือการลบนั่นเองนะครับ แล้วก็ replace all แค่นี้เราก็จะได้เหลือแต่ชื่อตรงนี้มาเป็นแบบนี้ ซึ่งตัวพวกนี้บอกแล้วให้เหมือนกับว่ามันเป็นเซลล์แบบใหม่ที่เก็บรูปได้แทนที่เก็บตัวอักษรนั้นเราสามารถ copy อย่างเช่นตรงนี้ผมก็กด Ctrl C ที่ B3 แล้วก็มากด Ctrl V เห็นไหมครับ ผมก็ได้รูป นะกด Ctrl X แล้วก็มาเอาแปะตรงไหนก็ได้นะครับ หรือว่าแปะตรงที่อย่างเช่นผม Ctrl X แล้วให้มาอยู่ที่ F1 ตรงนี้ นะครับ รูปพวกนี้เนี่ยมันก็จะฟิตอยู่ในเซลล์นะถ้าเรามีการ เพิ่มปรับขนาดของเซลล์รูปก็จะเปลี่ยนไปด้วย แล้วถ้าจะ delete ก็มาคลิกที่เซลล์กด delete แบบนี้ นะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคคราวนี้มาดูอีก วิธีหนึ่งแล้วกัน เมื่อกี้ผมก๊อปมาใช้ Find and Replace ใช่ไหมครับ ผมทำให้ดูอีกวิธีหนึ่งผมมาคลิกขวาแล้วก็ copy as path เหมือนเมื่อกี้เลย คราวนี้ผมมาแปะที่ตรงนี้ คราวนี้ถ้าเราอยากจะเขียนเป็นสูตรนะครับ เราก็สามารถใช้ถ้าเป็น Excel เวอร์ชันใหม่ๆ แล้วก็ใช้ประเภท text after อย่างเงี้ย เราจะดึงข้อมูลเนี่ย อย่างเช่นตรงชื่อไฟล์เนี่ย เราก็บอกเป็น text after text after แล้วก็ผ่านค่าตัวนี้ก่อน d3 เข้าไป after คำว่า movie backslash แบบนี้ เพราะว่าเราต้องการเนี่ย American Fiction ไปจนจบใช่ไหมครับ เนี่ยวงเล็บปิด เห็นไหมครับ เราก็ได้ American Fiction ออกมา ลอง copy ลงมาสัก 2 แถว เห็นไหมครับ พอเราได้แบบนี้ ถัดมาเราก็บอกเราจะตัดตัว .jpeg เราก็บอกว่า text before เขาผ่านค่านี้เข้าไป แล้วก็ก่อนคำว่า jpeg แบบนี้ enter ไป เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็จะได้ส่วนที่เป็นชื่อ ออกมานะครับ ชื่อไฟล์อย่างเดียวโดยไม่มีตัว path นะครับ แล้วก็ copy นะครับ อันนี้เดี๋ยวก๊อปออกมาให้หมด อันนี้ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆนะครับ ในการ ใช้งานตัว Picture ที่เป็นแบบ Place in Cell นะครับ แบบนี้ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ